นะนะครับ วันนี้พอดีผมมารับของเจอจังหวะแจ็คพอตพอดีเลยนี่ดาเตะ
ใช่พี่
ดาเตะนะดูนะกี่กล่องนะครับ นี่สี่กล่องนะ คือเปิดออกมาแล้วพอเอาพร้อมจะอะไรนะให้ลูกค้าที่ pre ไว้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่รอบพี่พี่
อ่ารอบ pre แล้วก็จะมีอีกสองลังนะครับสองลังอันนี้ยังไม่ครบนะ
ยังพี่รอบนี้มาสามลังสิบสองกล่อง
โอ้โหเนี่ยเนี่ยตอนนี้ราคามันดีดมากนะ ใคร pre ไว้ถือว่าโชคดี เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเห็นตัวละหกพันไหม
โอ้ใช่พี่มือสองเห็นขายกันไม่ใหม่ไม่แก่นี่ขายเป็นคู่ก็ตัวห้าหกพันละ
นี่ถ้าเกิดมีมีคองไว้สี่สี่กล่องคือสองหมื่นสี่นะสี่กล่องเนี้ยไม่ธรรมดานะ อันนี้พอดีผมมารับตัวนี้เป็น
ใช่พี่
ที ศูนย์ Patriot นะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายซะหน่อยว่าตอนนี้ที่ ที เค Toy เหลืออะไรบ้าง อันนี้คือเป็นพื้นที่อ่ารอแพ็คของฮะให้ลูกค้าของ
ใช่พี่
ที เค Toy ก็ถ่ายให้ดูว่าเขามีของอะไรบ้าง อันนี้คือรอแพ็คนะรอแพ็คอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะมีเป็นในส่วนของสต็อกอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลัง วันนี้มาดูของแพ็คก่อนอ่ะอันนี้ดาเตะ pre อยู่เท่าไหร่
พี่อยู่สี่พันสี่ร้อยรวมส่งพี่
อ่า ตอนนี้ราคาตลาดไปหกพันแล้วนะ
ใช่ครับคือตัวนี้จะแพงกว่าตัวแรกนิดนึงเพราะตัวใช่เรื่องเรื่องเรทเงินด้วยใช่
อ่า อืม เพราะว่าค่าเงินมันขยับนะค่าเงินขยับ แล้วก็อันนี้เหลือเป็นอะไรอ่ะ เป็น ดี แอล เอ็กซ์ อ่า Bumble Bee
ใช่อันนี้มีสต็อกไว้เหลืออยู่สองกล่อง
เหลือไหม อ่า อันนี้เหลืออยู่สองกล่องนะ Bumble Bee นะ
ใช่
ที ศูนย์ ผมรีวิวไปแล้วไปดูข้อดีเอง
ใช่
รู้สึกตัวนี้จะข้อดีเยอะ ไม่ได้คอมเมนต์อะไรแย่เลยนะสำหรับตัวนี้
ใช่
แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ็ม ดี แอล เอ็กซ์ อ่า อันนี้ P อันนี้มีเหลือใช่ไหม
เหลือกล่องหนึ่งแต่แต่จริงๆอ่ะจริงๆอยากจะเก็บเอง
อ่า เหลือกล่องหนึ่ง อ๋ออยากมาจีบเอง มาจีบกับเจ้าของเอง ที เค Toy นะ มาแชทที่เพจเอาเองถ้าเกิดยังอยากได้ตัวนี้มา
<laughs> ครับ
มาจีบกันเอง
ใช่ครับ
แล้วนี่ตัวอะไรอันนี้
เออเป็นงานไซส์เล็กของของใช่
อ๋อไซส์เล็ก
Galaxy Mob เป็นตัวเป็นภาคการ์ตูนนะครับตัวนี้
อ๋อเราไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว เราสายทางแบบเน้น
ใช่
movie ขายซะเยอะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้ของไอรอน
นี่ Iron Factory อ่าอันนี้ผมเคยเคยเอาไปแต่ว่ารู้สึกจะยังไม่ได้รีวิวคือเล็กมาก
ไอรอนแฟคทอรี่ใช่ครับ ใช่อีสี่เจ็ดใช่ตัวเล็กแต่แต่จุดขยับค่อนข้างโอเค
อ่าอ่าตัวมันเล็กแต่มันสวยนะตัวมันสวยมาก นี่นะครับโห เห็นแล้วแบบตาวาวอ่ะ <laughs> คือสี่กล่อง คือแม่งราคามันพุ่งมากอ่ะ
เพิ่งมาเลยพี่เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลย
เออ อืมไม่ไม่รู้คลิปนี้จะลงก่อนที่ทาง
ใช่
ที เค เขาจะแจ้งลูกค้าหรือเปล่านะ แต่ผมบอกว่า ที เค ของเข้าเยอะนะ ดาเต้เนี่ยมีหลายกล่อง แล้วก็จะเป็นในส่วนของอันนี้อะไร Silver Bullet นี่คืออะไร
เออเป็นซาวเวฟพี่ทอยแลบ
Soundwave Toy Lab
ตัวเล็ก ตัวนี้
อืม
ประมาณ
อันนี้พี่ติงลี่สั่งหรือเปล่าตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้สั่งพี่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 นี่สั่งตัว
พี่ติงลี่อ๋อ ตัวนี้พี่ติงลี่ไม่ได้สั่ง
เอ็ม เอช ศูนย์สอง
อ๋อ อ่าอ่า
แต่แต่อีกค่ายหนึ่ง
อ่า แล้วอันนี้คืออะไรครับ สามกล่องนี้
อ่าตัวนี้เป็น วัวตอนครับพี่เป็นค่ายลิขสิทธิ์พี่ไมโครคอสโมแต่ตัวเนี้ยมันเคยออกเวอร์ชันแรกมาแล้ว
โวตรอน โวตรอน อ๋อแล้วก็ อ๋อ อ่า
เวอร์ชันแรกมันจะเป็นสีปกติ
สีพลาสติก พลาสติกอ่า
อ่าแต่ตัวเนี้ยเขาเอ่อทำสีมันคล้ายๆดูเป็นมีความเป็นหุ่นยนต์เหล็กมากกว่า
เป็น เป็นเหล็กอ่า เป็นเหล็ก เป็นสี metallic อะไรพวกนี้อ่า
ใช่ใช่ครับตัวโครงครับสีโครงก็จะ
จริงๆตัวเนี้ยมีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว
พัฒนามา
ที เค ให้ยืมไปยัง ยังไม่ได้รีวิวลืมลืมไปเลย
<laughs> ใช่ตัวนี้ไม่เหลือนะตัวนี้ไม่เหลือแต่ของของที่พีไปก็ส่งลูกค้าไปหมดแล้ว
อ๋อตัวนี้ไม่เหลือ แล้วสั่งยังสั่งได้ไหม
ยังสั่งได้ครับมีเหลือหน้าร้านอยู่สามกล่อง
อ่า ยังสั่งได้นะ อ่า โวตอนนะ เป็นสีนี้ สีเมท
สีพิเศษใช่คือตัวโครงจะเป็นใช่ครับ
สีพิเศษ metallic version อะไรประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนั้น แล้วก็ มีในส่วนของมีมีออฟ ดี แอล เอ็กซ์ เหลือบ้างไหม
ออฟ ดี แอล เอ็กซ์ ออฟ ดี แอล เอ็กซ์ ตอนนี้ไม่เหลือเลยครับ
ไม่เหลือนะ แล้วยังพีได้อยู่ป่ะ
ออฟ ดี แอล เอ็กซ์ ยังยังเช็คได้นะล่าสุดก็มีสั่งให้ลูกค้างานสั่งทำที่ถามได้หมดครับงานสั่ง
อ๋อนี่ Unique Toy ยู ที อาร์ ศูนย์ห้า ยังมี
ใช่ ตัวนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกัน
อ่า ของลูกค้า อ๋อ พวกนี้ของของลูกค้ารอส่งอ๋อ
เอ ที ใช่รอรอส่ง
ของลูกค้ารอส่ง แซด เอส ศูนย์หนึ่ง
ใช่ได้งานสั่งครับ
อันนี้ งานสั่งนะ
ลูกลูกค้าสั่งนี่ก็จะรอเคลียร์ลูกค้าเหมือนกัน
อ่าลูกค้าสั่ง อ่า รอเคลียร์ อันนี้
เนี่ยตัวใหม่ที่ลูกค้าเพิ่งพีมา
อันนี้ อ่าบับเบิลบีไซส์ไหนเนี่ย
บาร์บี
ไซส์เล็กปะ
เอ่อไซส์เท่า เอ็ม พี เอ็ม สามเลยพี่สิบแปด สิบแปดเซน
อ๋อ อันนี้
ตัวนี้เหมือนมันทำของตัว แอล ที มาครับมีโลโก้เชฟ
อัน อันนี้มี มีหน้าร้านเหลือไหม
ตัวนี้ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือนะ อันนี้
พีมาสิบกว่ากล่อง
อันนี้สั่ง สั่งมาพอดี สั่งมาพอดี
ใช่
อันนี้ King B ไอ ซี ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งมีเหลือครับ
อ่า เหลือกล่องหนึ่งนี่
เหลือเหลืออยู่หลายกล่องอยู่เหมือนกันครับ
อ๋ออยู่หลายกล่องนะซีอีศูนย์หนึ่ง
มีแพ็คอยู่เหมือนกันใช่
ใครหามา มาตามได้ อันนี้ซี
ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ครับล็อตที่เข้ามาตอนล็อตสองแล้ว
อ๋อ รถสองแล้ว
ใช่ล็อตมาช่วง
อ๋อที่พี่รีวิวไปคือรถแรกอ๋อ
ใช่พี่ของพี่ล็อตแรก
อ่ะ แล้วนี่อะไร ตัวนี้อะไรเนี่ย เหมือนกันดั้มเลย
เอ่อตัวนี้เป็นงานห้าโมครับเป็นเป็นค่ายเดียวครับ
อ๋อไอ้ค่ายเดียวกับจัดใช่ไหม
ใช่ม
อ๋อ
ี
Zero Gravity
ใช่ตัวนี้จะมีโครงสำเร็จเป็นอลลอย
อ๋อ อันนี้เหลือไหม
ตัวนี้เหลือสองกล่อง
อันนี้เหลือ อันนี้ อันนี้หน้าร้านเท่าไหร่บอกได้เลยไหม
เอ่อ pre-order อยู่ประมาณสองพันสี่ร้อยเก้าสิบครับ
จำได้ป่ะ อ๋อสอง
หน้าร้านอาจจะแพงกว่านิดหน่อยครับไม่ไม่เยอะ
อ๋อก็ใครหาอยู่มาจีบได้นะครับ นี่ ที ทอยเหลือนะตัวนี้
ใช่ครับ
และข้างในเป็นไอรอนแมนอะไรอ่ะ
ไอรอนแมนตัวนี้เป็น Mark สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ
อืมอันนี้เหลือเหลือใช่ไหม
คือเป็นตัวสีเป็นตัวสีพิเศษใช่ตัวนี้เหลือครับเหลือกล่องหนึ่ง
อืมอันนี้เหลืออันนี้เหลือเหลือกล่องนึง
ใช่ราคา
อ่าแล้ว
สองพัน ปลายๆครับ
อ่า แล้วเมื่อกี้ที่วางไปของอะไรอ่ะ
อันนี้ก็โมประกอบเหมือนกัน
อันนี้ของอะไรนะ
ซูเปอร์โนวาพี่
เออซูเปอร์โนวานะครับ ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ยังไม่ได้ พี่ไม่เคย ไม่เคยเอาไป
ใช่ครับ
คือตัวนี้ไม่รู้นะว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าเขาเหลือกล่องนึงลองไปหาข้อมูลแล้วใครสนใจลองมาหาดู
เหลือกล่องหนึ่ง ใช่ราคาไม่แพงครับนี้พันต้นๆเหมือนกัน
โอ้ยพันต้นๆเองราคาถูกนะฮะ
ใช่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็มีของ
อันนี้รอ รอส่งแน่นอน
ลีโอ
ไอตัวออ p ติมัสที่มันเป็นนี่เรียวฟาร์ม
ใช่
อันนี้เหลือไหม
ใช่ครับ เนี่ยเหลือกล่องหนึ่งครับ
เหลือ เหลือกล่องหนึ่งใช่ไหมอ่า
ใช่
นี่ตัวนี้นะครับงานลิขสิทธิ์เป็นงานแบบพลาสติกโมเดลใช่ไหมต้องประกอบเองนะครับเหลือ
ใหม่ไม่แกะเลยครับ ใช่ครับใช่ประกอบเองครับ
อันนี้ เฮ้ย ตัวนี้สวยว่ะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่รู้
ประมาณเกือบเกือบยี่สิบยี่สิบเซนนิดๆนะพี่
อ๋อ โอเค โอเค
ใหญ่อยู่
อ่ะ แล้วก็
ตัวนี้ก็เป็นเป็นงานรวมร่างตัวนี้เป็นงานลูกค้าสั่งทำผมเปิดไปรอบสอง
รวมร่าง อืม
เอ่อรวมรวมร่างของค่าย
อันนี้เป็นเหมือนยานอวกาศเลย
ใช่ครับเออรวมร่างเป็นซูพิเรียนนะพี่ถ้าจำถ้าจำไม่ผิด
อ่าอ่า
ตัวนี้เป็นเป็นเบอร์แรกของเขา
อืม ไหนขอดูกล่องหน่อย เผื่อใครสนใจไปจะไปหาข้อมูลก่อนจะมาสั่งซื้อนี่นะครับ
ใช่
ตัวนี้เหลือเนาะ
เหลือเหลือ
เหลือกล่องนึง
ยังสั่งได้ครับแต่ตัวนี้คือเป็นของลูกค้า
อ๋อ โอเค
เพราะว่าเป็นงานเปิด pre รอบเก็บตกแล้วเบอร์สองก็ปิดก็ปิด
อืม
pre ไปแล้ว
อ่า แล้วก็มีเป็นเจ็ตไฟ
อ่าเจ็ดไปเหลือกล่องหนึ่ง
อ่า เจ็ตไฟเหลือกล่องนึงนะ เจ็ตไฟเหลือกล่องนึง ใครมีออฟแล้วยังไม่มีเจ็ตไฟไปรวมร่างนี่ที่นี่ยังเหลือ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่พรีเมียมไหม
อ่าออฟพรีเมียมใช่อันนี้อันนี้ของลูกค้า
กล่องใหญ่ออฟพรีเมียมเหลือหรือว่าอ่า ของลูกค้าพรีเมียม
ของลูกค้ารอรอส่ง
ลูกค้ารอส่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว ตัวออฟนู้น
อ่าออฟออฟพักพักพักสีมั้ง
เหลือใช่ไหม
เหลือครับตัวนี้มีทั้งสองสีเลยมีทั้งแดงแล้วก็ดำเลย
อ๋อ ที่พี่เคยรีวิวไปแล้ว ไหนไหนเดี๋ยวดูหลังกล่องให้ให้ดูหลังกล่องว่าตัวไหนอ๋อ
ใช่ อ่าตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทั้งสองสีลองไปหาคลิปดูแล้วกัน
ใช่ มีมีแดงกับดำที่มีเหลือ
อ่าอ่า ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็น เอส
แล้วก็ใช่ครับ
เอ็กซ์ เอสเอ็กซ์ นี่อะไรนะ
เอ่อตัวนี้ เอ่อบิดวิงแต่เป็นตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับ
บิทวิง อ่าเวอร์ชันปกติ
ล็อตแรกออกมาคือจะเป็นตัวสี damage
อ่า
แต่ตัวนี้ทาง บี เอ็ม บี ทำมาเป็นสีธรรมดา ราคาถูกกว่า
อ๋อ ถูกกว่าด้วย
อยู่สองพันนิด
อ่า ถ้าเคยใครหาอยู่ก็นี่นะ มีเหลือนะ เห็นเห็นอยู่ตรงนี้สองกล่อง
ๆใช่ แล้วก็มี มีอะไร ไอ เอส ศูนย์หก
เอศูนย์หกเมกะตอน
เมกะตอนภาคภาคสองนะพี่
อืม อ่า อ่า
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้อะไรอะ Shark Shark Monster
อ่า แล้วก็ตัวนี้มี
อ๋อบีบีศูนย์หนึ่ง
บีบีศูนย์หนึ่งเป็นเป็นเป็น
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
B เป็นบอบีครับ ตัวใหญ่
อ๋อ
สามสิบเซน
อันนี้เหลือ
เหลือเหลือกล่องนึง
อันนี้เหลือ โอเค
แต่ตัวนี้สีเหลืองครับ
สีเหลืองแบบเบิลบี
ใช่ ถ้าศูนย์สองมันจะเป็นเหลืองดำ
โอเค แล้วก็อันนี้อะไร บี เอส ศูนย์สามหรือเปล่าเห็นแวบๆ
บี เอสศูนย์สาม ใช่ครับเป็น
บีเอส ศูนย์สาม เมกะตอน
เป็น เอ่อ ออปติมัส
อ๋อออติมัสโอ้จำจำจำสลับ
ออฟไนท์ ออฟไนท์พี่
อ๋อ ออฟไลน์ยังเหลือนะที่ไอ้ก๊อปตัว
ออฟไนท์ ใช่
ยู ที อาร์ มาใช่ไหมศูนย์สอง
ใช่ใช่ตัวนี้ยังมีอยู่
อ่า นี่ยังเหลือนะครับ เอ๊ะจริงๆของของมีเยอะกว่านี้ใช่ไหม อันนี้คือทยอยแพ็คไปแล้ว
ใช่ใช่
แพ็คคนเดียวเหนื่อย
ก็ทยอยเคลียร์ลูกค้าไปบ้างแล้วครับแต่ว่าวันนี้ของเพิ่งเข้าด้วย
นะฮะก็นานๆ เออ นานๆมาถ่ายให้เห็นทีนะ จริงๆอยากจะมาถ่ายวันที่ของมันเต็มๆกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่มันทยอยส่งลูกค้าแล้ว
<laughs> แล้วเราพี่
แต่ว่าตัวนี้ผมผมบอกเลยว่า ที เค น่าจะน่าจะแบบเป็นเจ้าที่แบบได้เร็วมาก เพราะอย่างของพี่ที่รีวิวไปก็ตัวแรกของเหมือนตัว
ก็ รอบแรกรอบแรก
เหมือนตัวแรกของไทยด้วยนะด้วยซ้ำนะ
ใช่ รอบแรกจะมา มาสี่ลัง สิบหกกล่อง
อืม อืม อันนี้ก็ยัง อันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่เหลือในของตามคิวลูกค้า
ใช่ ใช่ครับ
นะครับใครสนใจก็ลองมาทักที่เพจ ที เค Toy ดูแล้วกัน รู้ๆกันอยู่ ToyTrick นะครับ รับประกันคุณภาพแน่นอน เดี๋ยวตัวนี้เอาไปรีวิวให้ดูนะนะครับตัวพระเดียว
ตัวนี้ของพี่มาตั้งแต่รอบแรกนะ
เออเหรอ
ของที่ผมเปิดทีรอบสองเนี่ยของกำลังส่งออกมา
อ๋อโอเค
อ่า แต่ว่าพี่ต้องเพิ่งจะว่างเข้ามารับ
โอเค อ๋อ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ใครสน เอ้ย ทางนี้ยังเหลือป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ครบเลย
อ่าพวกนี้ พวกนี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดเลย
<laughs> ลูกค้าอดแล้วกัน
ลูกค้าฝากไว้หลายๆตัวแล้วก็มีฮักบัตเตอร์ มีบี มีงานหลายๆตัว
อ๋อ
มีมีชินเกตเตอร์ด้วย
อ่าอ่า อ๋อ มีชินด้วย โอ้ชินเกเตอร์
ใช่
ตัวนี้เจ๋มนะ
เออ แต่ตัวนี้เป็นของลูกค้านะ ลูกค้าลูกค้าเคลียร์ยอดไปแล้วแต่ยังไม่มารับเลย
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ใช่
ที่รีวิวไปแล้วอ่าซี
ใช่ รีวิวไปแล้ว
ซี เอส โอเค นะ ใครสนใจตัวไหนก็มาทักที่เพจกันละกัน โอเคครับ
แต่พวกนี้ยังหาได้นะ น่าจะยังหาได้ทั้งจีน
อืมอืมอ่า
น่าจะยังพอมีของอยู่ครับ
อ่า ยัง ยังหาได้นะ ใครสนใจมาทักที่เพจได้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ